ที่ดูแค่ลำโพงก็ได้
อู้โจทย์อยู่ข้างหน้ายิงไปเลยยิงไปเลย อ๋อ ให้ล่อให้มันมาให้ล่อให้มันมา
อืม อืมหมดยังล่ะ
ยิงเลย ยิง
<chuckles>
<laughs> เออหลบทางก่อน มันมีอะไรบ้างปะวะที่นี่
ข้างล่างมีหนัง
ไม่มีหนามแล้ว
ข้างบนก็มีหนังโดดระวัง
<laughs> เราก็เดินข้างล่างไปเลย ชึบ สุดยอด <laughs> เบียดกันเข้าไป เย้ยเย้ยตรงเราเลย
ไม่นะ
<laughs> ว้าย ช่วยด้วยช่วยมดด้วย
อืม นี่แน่
ข้างหน้ามันลูกตุ้มอ่ะระวังอ่ะเออเอาไงอ่ะเอาบอส เฮ้ย เราต้อง <laughs> เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ดีกว่า ช้าหน่อย เออ ค่อยๆออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อน
เอกไปกอง
เออ
นกพิราบ
เอา โดนตัวเองอีกเออ มันมองยากไง ตายซะแล้ว
โอ้ไม่นะเอกตายแล้วโห
เอากล่องมันสูงอีก มันมีอีกอ่ะ
เรียบร้อย ใช่มีอีกเอกขึ้นไป สวิงใช้วิธีสวิง
เดี๋ยวมันก็โยก กระโดด
เฮ้ย อือหือ
เอาวะ
เอาเรื่อง
เฮ้ยทำไมไม่กระโดด ไอ้เออ ปีปุ๊บบอสมันยิงปั๊บเลย
เฮ้ยประตูมาแล้ว
เฮ้ย มันติดน่ะมันติดอะไรอ่ะ
หืม
มันติดอะไรมันไม่น่าติดไม่ใช่เหรอ
เออ
เออได้แล้ว
เอกเหลยเอกคนเดียวแล้วเออเหลยเอกคนเดียวแล้ว
ฮะอะไรนะอะไรนะ เออ
เออ
ลูกตุ้มมันอยู่มุมดี
แทงง่าย
ลูกตุ้มมันอยู่มุมดีเกิน เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนพาขอความไว <laughs> ขอความไว
จริงๆเดินเฉยๆก็รอดแล้วนะ
ไปเลย โอ้ย
เดินเฉยๆก็รอดแล้ว
เดิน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 มาเดินมาอย่าโดด ลงไปมีหนาม
อืม
ค่อยๆ
ผิด
ค่อยๆไป
ข้างล่างนี้ก็มีหนังหน้าเรา
อ่ะเผื่อจะ อ๋อข้างล่างข้างหน้า อ่ะ
ม้วนได้นะข้างบนม้วนได้
มันไม่ถึงไงมันสุดจอพอดีมันเลยไอ้นี่ไม่ได้ โยกไปข้างหลังวิ่งไปข้างหน้า
อืม
<laughs> เออ
นี้หมุนได้แน่นอน
มันเอาไว้ถ่วงงั้นเลย
ใช่ ใช้กล่องไงใช้กล่องเล็กอะหยิบแล้วก็หมุน
เออ อ๋อ อ๋อมันเหยียบตรงกลางได้โอเคเข้าใจ ฝากเปลี่ยนตัวที เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เอามันติดเหรอเนี่ย
อืม
งานเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยลูกตุ้มอย่า
เอ๊ะไม่มีของอ่ะ
ลูกตุ้มอย่าเอากล่องเราไป
อืม
<laughs> ลูกตุ้มมันแกว่งไงแล้วมันแกว่งมันโดนกล่องเราพอดีแล้วมันก็เอาไปเลย โดดเอาติดอะไรอะ โดดไม่ขึ้น เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วิ่งขึ้นมาแล้ว
ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
ไปทางไหนอะ
ข้างบนนี่ไง อืม
เย้ยหล่นมาข้างล่าง
อ้าว
ฮะ
อ๋อครับ
เคลียร์โจทย์อยู่ อัญเชิญสลาย
ทางขวามีอะไรไหมอ่ะ
ข้าง
ยังไม่ดูเลย
อ่ะ เดี๋ยวมันเป็นเหยียบตรงกลางได้
อ๋อทางประตูเปิด
เปิดเข้าไปเลยไหมมันมีเช็คพอยต์เอ้ยเดี๋ยว เออเราต้องไปด้วยสินะ
ถ้ามี checkpoint เอกน่าจะ warp มามั้ยถ้าคือข้างหน้ามี
ไม่เคย warp นะยกเว้นความตายที่จะ warp ได้
มันก็ไปตายซะ
เดี๋ยวเฮ้ยเราต้องผ่านได้สิเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บตายจริง
ความลับของปีศาจ เอกบอกว่านี่แหละความลับผม
โอเค dynamic ไปเฮ้ย
ไหนอันนี้ของใครเนี่ย
เยอะหลบ
เฮ้ยธนู skill ใหม่แน่เลย
มาแล้วบอสทางซ้ายเดี๋ยวธนูอยู่ไหน ช่วยยิงช่วยยิงยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกเอามันอยู่ข้างล่างใต้ตีนรอมันขึ้นมา เราต้องไปข้างล่างไหมอ่ะ
ก็มันไปได้นะจริงๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาอยู่ดีใช่ไหม
อ่ะมันตายแล้วแต่ขออ่าน
เอา
skill หน่อย ธนูได้อะไรมา Fast Quiver โอเคชาร์จธนูไวขึ้นแค่นี้แต่ถ้า up ก็คือจะเร็วยิ่งขึ้น
โอเคเราได้3กล่องแล้ว
ซึ่งมันเหมาะมากๆ
ธนู
up เลย อันนี้ wizard ก็คือ
ใช้2 ใช้2มี2โอเคติดไฟ
โอ้ย wizard สร้างได้สี่เหรอ
ว้าย
คิดว่ากล่องกับกระดานอันไหนดีกว่ากัน
กล่องก็ทำให้สูงขึ้นกระดานก็ สำหรับระยะห่างแบบ อะไรทางซ้ายกับทางขวา
งั้นกล่องแล้วกัน wizard กล่องเราเต็มแล้ว
ลงไปคุยกับรักมะม่วงเลย
ตรงนี้ยังไง ข้างบนอ๋อข้างบนไปได้ไม้ ของเราเล่นธนูไปได้เรื่อยๆเลย
เย้ยเออมารับธนูดิเลย เย้ย
ไปเปลี่ยนเป็นอัศวินเลย
เดี๋ยว อยู่ดีมันเกิดข้างหลัง ตกใจหมด เอาพอเปลี่ยนผมแล้วโดนยิงพอดีทุกทีเลย
เออ อืม โอเค เราขึ้นมาแล้วนะ
นะฮะ กระโดดอาจจะ
<laughs> นึกว่าขวานจะสับหัว
เอาบอสลงมาเหยียบให้ประตูก็เปิดให้แล้ว เฮ้ย
เอาจริงนะในความทรงจำอ่ะไม่ได้คิดเลยว่ามันมีด่านแบบนี้ด้วยเหรอวะ
แอะเออ มันเคยมีด้วยเหรอวะด่านนี้เอ้ยเออ
หรือว่าเราเล่นเออ เป็นอะไรเองเป็นลมอ่ะ
อ่อนแรงเลย เฮ้ย เออ จับได้ปะอ๋อจับได้นี่หว่าเออลืม พอผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน กระโดดจับ กระโดดจับ จับไปข้างหลังกระโดดไปข้างหน้า เอ้ยมันตามมาพอดี โอ้ย รอดแบบจะตาย
อืม
ข้างล่างมีไปปะ ไปข้างล่างอยู่แล้วหรือเปล่า
อืมไม่มีทางไปแล้วเฮ้ยหืม
เอ้า
โอเค
อ๋อ
นึกว่ามันพลาดไงแหมเห็นเขียวๆแล้วพลาดไม่ได้เลยมาเทนดิว
เย้ยเย้ยเย้ย
อ้าวเรา up skill ได้อีกแล้ว
ชิบหายแล้ว
อัพได้จริงหรือเปล่า
ชิบหายแล้วชิบ
เนี่ยมัน up skill ไม่ได้แล้วมันจะเตือนเราทำไมเนี่ย
คุณม
ต้องการอีกตั้งหลาย
ี
point
โอ้ยมันลึกไปมันลึกไปเอ้า ดันทำไมเนี่ย
อ้าว
เอา <laughs> จะใช้หรือไม่ใช้
ใช่
<laughs> มันลึกไปไงเดี๋ยวมันเจ็บ ได้ปะวะเจ็บไหมวะไม่เจ็บนะ เฮ้ย เอา ไอเราก็เกรงรอไม่มาสักทีมึงลงมานี่เลย <laughs> เอ้ยหนักเกินเหรอ จะเจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ ไหนบอกไม่เจ็บ
อู้ เออก็ตอนแรกมันยืนมันไม่เจ็บไงแต่ถ้าเกิดว่ามันโดดมาใหม่อ่ะมันก็เจ็บไง
บอสก็ดีดไอ้ตรงที่พื้นของบอสอะ ดีดไปทางขวา เดี๋ยวก็เป็นสะพานแล้ว <laughs> ทำลายที่ยืนซะงั้น
แป๊บนึง
แต่มาตายจังหวะดีอีก กระโดดฮึบ ฮึบ
อืม
มี checkpoint ไหมข้างหน้า
เดี๋ยว ดูให้
Look over there, what's that?
มีหนังสือ
Some sort of book.
<laughs>
Yes.
แล้วทำไมบอสกระโดดผ่านเราโดดแล้วมันติดแล้วมันไม่ไป เออโอเค
อ่ะ
With great enthusiasm,
กำลังบอกว่ายังไปไม่ได้ เลย
the wizard absorbed the contents.